จากในเรื่องของอาหารสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วนะคะที่ศาลากลางบ้านชุมชนอยู่เย็นอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกำลังพลในสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้จัดชุด Army Barber Delivery ไปบริการตัดผมไม่คิดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ยากไร้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนต่างๆค่ะพร้อมกันนี้นะคะได้แนะนำวิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสดังกล่าวด้วยทั้งนี้ผู้ที่จะใช้บริการ Army Barber Delivery ทุกท่านก็จะต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือฆ่าเชื้อโรคก่อนทุกครั้งมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเพื่อเป็นการคัดกรองส่วนเจ้าหน้าที่ทหารที่ทำการเป็นช่างตัดผมนะคะต้องสวมใส่เครื่องป้องกันการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นผ้ากันเปื้อนทับเครื่องแบบสวมหน้ากากอนามัยสวมใส่เฟสชิลด์ป้องกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้รับบริการด้วยโดยชุด Army Barber Delivery มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จะตระเวนไปตามชุมชนต่างๆให้บริการตัดผมฟรีจนกว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จะดีขึ้นตามลำดับค่ะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเข้าไปขอใช้บริการได้เลยค่ะ